กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ เหรียญที่ระลึก พระพุทธปัญจภาคี ปีพุทธศักราช 2539 สร้างถวายในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก เป็นชุดเหรียญที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทย รวม 5 องค์ ประกอบไปด้วยพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ พระพุทธโสธร พระนิรันตราย และพระมงคลบพิตร ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธรูป ด้านหลังเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ จำนวนเหรียญที่ผลิตมี 5 แบบ 1. เหรียญทองคำขนาด 3 เซนติเมตร น้ำหนัก 15 กรัม ผลิต 10,000 เหรียญ ราคาเหรียญละ 10,000 บาท 2. เหรียญทองคำขนาด 1.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 3.75 กรัม ผลิต 10,000 เหรียญ ราคาเหรียญละ 3,000 บาท 3. เหรียญเงินขนาด 3 เซนติเมตร น้ำหนัก 9 กรัม ผลิต 50,000 เหรียญ ราคาเหรียญละ 500 บาท 4. เหรียญเงินขนาด 1.5 เซนติเมตร น้ำหนัก 1.75 กรัม ผลิต 50,000 เหรียญ ราคาเหรียญละ 300 บาท 5. เหรียญทองแดงขนาด 3 เซนติเมตร น้ำหนัก 15 กรัม ผลิต 1 ล้านเหรียญ ราคาเหรียญละ 300 บาท โดยเหรียญดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ ทรงประกอบพิธี พุทธมหาชัยมังคลาภิเษก ในวันที่ 20 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2540 ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว มีพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ และพระเกจิอาจารย์ เจริญพระพุทธมนต์ สวดพุทธมหาชัยมังคลาภิเษก ทั้งหมดจำนวน 54 รูป รายชื่อพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมพิธี พุทธมหาชัยมังคลาภิเษก เจริญพระพุทธมนต์เวลา 15 นาฬิกา 1. สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร 2. สมเด็จพระพุทธปาพจนบดี วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม 3. สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดชนะสงคราม 4. สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดสุวรรณาราม 5. พระสุเมธาบดี วัดมหาธาตุยุวราชรังสิต 6. พระธรรมวโรดม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม 7. พระวิสุทธาธิบดี วัดสุทัศน์เทพวราราม 8. พระธรรมปัญญาจารย์ วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร 9. พระพรหมโมลี วัดยานนาวา 10. พระมหารัชมงคลดิลก วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร พระคณาจารย์นั่งเจริญจิตภาวนา เวลา 15 นาฬิกา 1. พระวิสุทธิวงศาจารย์ หรือหลวงพ่อพลอย วัดเทพธิดาราม กรุงเทพมหานคร 2. พระมงคลเทพโมลี หรือหลวงพ่อภูนทรัพย์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร 3. พระราชวิสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อเกต วัดกอหลัก ประจวบคีรีขันธ์ 4. พระโสพลเสมาธิคุณ หรือหลวงพ่อเฟื่อง วัดเจ้ามูล กรุงเทพมหานคร 5. พระสุธรรมคณาจารย์ หรือหลวงปู่เหรียญ วัดอรัญบรรพต หนองคาย 6. พระครูสาธรพัฒนกิจ หรือหลวงพ่อละมูล วัดเสด็จ ปทุมธานี 7. พระอาจารย์มหาวิบูลย์ วัดโพธิคุณ ตาก 8. หลวงปู่จันทา วัดเขาน้อย พิจิตร 9. พระครูกาชาติบุญทอง เขมทัตโต วัดดอนศาลา พัทลุง 10. พระครูอดุลยธรรมกิจ หรือหลวงพ่อกลั่น วัดเขาอ้อ พัทลุง 11. หลวงพ่อสังศีลคุณ วัดดอนตะรอ นครศรีธรรมราช 12. พระอาจารย์เปลี่ยนวัดอรัญวิเวก เชียงใหม่ 13. หลวงปู่จันทร์โสมกิติกาโร วัดป่านาสีดา อุดรธานี 14. พระอธิการวิชา วัดศรีมณีวัน ชัยนาท 15. หลวงพ่อบุญมาคัมภีรธรรมโมวัดหนองปุง สกลนคร 16. พระครูมนูญธรรมาภิรัตน์หรือหลวงพ่อสาคร วัดหนองกรับ ระยอง 17. พระครูเขมคุณโสพล หรือหลวงพ่อจันแรม วัดเกาะแก้วธุดงสถาน บุรีรัมย์ พระคณาจารย์นั่งเจริญจิตภาวนา เวลา 18 นาฬิกา 1. พระราชจันกวีวัดไผ่ล้อม จันทบุรี 2. พระอุดมประชานารอด หรือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ นครปฐม 3. พระมงคลสิทธิคุณ หรือหลวงพ่อลำไย วัดทุ่งลาดย่า กาญจนบุรี 4. พระครูทิติธรรมยาน หรือหลวงพ่อลี วัดเหวลึก สกลนคร 5. พระครูสุวรรณโนปมคุณ หรือหลวงพ่อคำพอง วัดถ้ำกกกู่ อุดรธานี 6. พระครูอนุรักษ์วรคุณ หรือหลวงพ่อสง่า วัดหนองม่วง ราชบุรี 7. พระครูสุนันท์วิริยาภรณ์ หรือหลวงพ่อเก๋ วัดแม่น้ำ สมุทรสงคราม 8. หลวงปู่พรหมาเขมจโรวัดสวนหินผานางคอย อุบลราชธานี 9. พระครูสถิตโชติคุณ หรือหลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม นครปฐม 10. พระครูถาวรสังฆสิทธิ์หรือหลวงพ่อภาวัดสองห้อง นครปฐม 11. พระอาจารย์คำบ่อวัดใหม่บ้านด่าน สกลนคร 12. หลวงปู่บุญมีวัดสัประสานสุข อุบลราชธานี 13. หลวงปู่หงพรหมปัญโยวัดเพชรบุรี สุรินทร์ 14. พระครูอัฏฐธรรมธรหรือหลวงพ่อเฮนวัดดอนทอง สระบุรี 15. พระครูเกษมคณาภิบาลหรือหลวงพ่อมีวัดมารวิชัย พระนครศรีอยุธยา 16. หลวงปู่รินรักชโนสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระ กาฬสินธุ์ 17. หลวงปู่จันดีเกษาโววัดป่าหินเกิงวิปัสสนา ขอนแก่น 18. พระครูนนทสิทธิการวัดไซน้อย นนทบุรี 19. หลวงปู่พลพินิจขันจิทโรสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระ กาฬสินธุ์ พระสงฆ์สวดภานวาน เจริญที่พมน 1. พระมหาสุทนกวินโย วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร 2. พระประหลัดพิทยายานิวโส วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร 3. พระครูวินิตสุนทรกิจ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร 4. พระครูพินิจกิจจาภิรักษ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร พระสงฆ์สวดเจริญพุทธาภิเษก 1. พระครูพิทักษ์ถิ่นธรรม วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร 2. พระครูวิบูลย์วิหารกิจ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร 3. พระครูสุวัฒนประสิทธิ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร 4. พระครูอมรโคสิทธิ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร ประธานดับเทียนชัยเวลา 20 นาฬิกา สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสะเกต กรุงเทพมหานคร
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ